สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะอยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งครับ กลับมาแล้วพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็ 14 วันนะครับ ที่งดลงคลิปก็ สาเหตุก็ผิดอหย่างวะ ผิดหลักเกณฑ์ชุมชน ในคลิปอาจจะมีเนื้อหารุนแรง เนื้อหาที่บ่ไม่เหมาะสม มันหลายอย่างครับ ก็เขาทำโทษด้วยการงดลงคลิป 14 วันครับ ถ้าอีกรอบก็คือว่าต้องปิดนะครับ อันนี้ก็ฝากถึง FC ทุกผู้คนว่าการแสดงความคิดเห็นเนื้อหาถ้อยคำคอมเมนต์ที่รุนแรงหลายอย่างครับ มันก็มีผลต่อทางช่องเรานะครับ สมมติว่าเดือนหน้านี่จักสิได้งวดรถหรือบ่ได้ก็บ่รู้เลยครับ อันนี้ก็ถือว่าหายหลายครับ คือว่ารายได้ของเราหายเยอะครับ แล้วก็ต้องรถยังไม่ได้วิ่งงานครับ ทะเบียนก็น่าจะเสร็จนะครับ อาทิตย์หน้า ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ บางทีมันเสร็จเขาอาจจะส่งมาแค่บางส่วนนะครับ ก็รอครับ เพราะว่าทะเบียนที่ทำได้แค่สระบุรีกับอยุธยานะครับ ทะเบียนทั่วประเทศนะครับ อาจจะเสร็จแล้วแต่ยังไม่ส่งมา นี่ก็จะมีหลายอย่างครับ เพิ่นก็ว่าใส่ป้ายแดงวิ่งก็ได้บ่เป็นหยัง เพราะว่า GPS ก็ติดเรียบร้อยแล้วครับ ก็เรียบร้อยแล้ว ก็อีกหลายอย่างครับ สงสัยเราจะต้องหล่อน้อยลงครับ เอาไปมาบ่กล้าเลยครับ ระแวงครับ นี่เราก็แกะแผ่นป้ายทะเบียนครับ ผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับแผ่นป้ายทะเบียนหรือเปล่าครับ มันวิ่งไปแล้ว error มันโชว์ครับ ตัวนี้มัน เขาบอกว่ามันเป็นเรดาร์ เรดาร์เมื่อเราวิ่งจี้ตูดใครน่ะ error มันก็จะขึ้นครับ มันก็จะขึ้นเตือนที่หน้าจอนะครับ ติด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  แล้วก็ error มันไม่ลบ ผมไม่มั่นใจว่า ป้ายทะเบียนญี่ปุ่นเขาแค่นี้หรือเปล่าครับ มันไม่ปิดตัวนี้หรือเปล่า แต่ของบ้านเราแค่กรอบมันก็ใหญ่กว่าแล้วครับ นี่กรอบป้ายทะเบียน กะ FC หลายคนเนาะครับ ที่รอติดตามว่าทำไมไม่ลงคลิป ไม่ลงคลิป มันลงบ่ได้ครับ มันก็มีผลหลายอย่างครับ นี่ไปหาหยังมาเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดินทางไปบางเลนนะครับ พรุ่งนี้พา FC ครับ ไปจองรถเกี่ยวครับ ไปจองรถเกี่ยว เพราะว่า น้อง วางเงินไม่ถึง เงื่อนไขที่กำหนดนะครับ ก็เลยต้อง ยังไง เจ้าของอู่ก็เลยว่า ถ้าผมค้ำประกันให้ว่าเขาสามารถ ได้ เขาก็โอเค เขาก็จะกล้าปล่อยรถให้ ก็เลยต้องไปครับ บางคนนะครับ <laughs> แบบ ผมไปจากนี่ไปนู่น <laughs> แบบอยากให้ผมพาไป พอเราไปครับ พี่น้องเอ้ย ซอยค่าน้ำมันข่อย 1,000 ข่อยแล่นไปบ่ฮอดโคราช น้ำมันข่อยก็เบิดละ ซอย 1,000 ก็มีครับ บางทีว่ามันได้ค่าคอมค่าอะไรนะครับ มันต้องดูก่อนครับว่า บางทีผมก็ดีลให้หลายคนนะครับ บางทีเขาก็บอก เดี๋ยวพี่ให้นะ ค่าคอม เดี๋ยว บางทีอู่นั้นเดี๋ยวโอนให้นะ เงียบกริบ บางทีมันก็บ่ได้ครับ บางทีก็ต้อง อยากให้เฮาซอยก็ต้อง จะค่าน้ำมันก็ยังดีครับ บางคนก็ โอ้ ผมก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ บางทีก็น้อยใจกันครับ เพราะว่าผมไม่เคยเรียกร้องว่าต้องให้เท่านั้นเท่านี้นะครับ ผมไม่ได้ เชิงว่าทำตัวเป็นนายหน้าโดยตรงครับ เป็นพ่อค้าครับ อันนี้เฮาก็บางทีก็มีอะไรก็ช่วยเหลือกันไปครับ นี่ก็ พ่นดุมครับ พ่นดุมแล้วก็ อันนี้เป็นกระทะเก่าเหรอครับ ไอ้โครเมียม เป็นแบบโครเมียมครับ พ่นสีครับ สีโครเมียม มันมีขายครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง โอ้ อันนี้มันเป็นสีเรืองแสงครับ ตอนนี้เป็นสีตองอ่อนบ่ เขาเอิ้นสีตองอ่อน กระบอกก็ ถอดกระบอกไปทำครับ กระบอกรั่วตั้งแต่วันแรกที่เอามานะครับ ซื้อของเก่านอก รั่ว ต่อไปนี้ก็ต้องระมัดระวังขึ้นนะครับ การทำคลิปทำหยัง โอ้ย ปัญหาเยอะครับ ตั้งแต่ปิดคลิป นั่งเรื่องสุขภาพ ตอนนี้น้ำมัน 37.17 นะครับ เมื่อวานไปปั๊มน้ำมันมา 37.17 รถแก๊สผม ตอนซื้อมาปีที่แล้ว 12 บาทกว่า ตอนนี้ 17 บาทกว่าครับ แก๊สนะครับ ไหนต้องมาห่วงเรื่อง ยากนำหาเงินเติมน้ำมันแหล้วเนาะ ไหนต้องมายุ่งวุ่นวายกับอิหยังกฎหมาย ห้ามนั่งกระบะ พี่น้องเอ้ย ห้ามนั่งกระบะ นั่งแคป ห้ามนั่งแคป รถแคปเขาจะบ่ได้ขายถิ่มบ่ ผู้ออกกฎหมายก็จักเฮ็ดบ่เฮ็ด ก็สำหรับปีนี้นะครับ รถเกี่ยวบางพื้นที่ก็คืนมัดจำนะครับ คืนมัดจำเพราะว่าบางพื้นที่น้ำท่วมเยอะครับ นี่ก็ถึงว่าพยายามจะบอกครับ เดี๋ยวเล่าเคสของน้องคนนี้จะให้ฟังครับ น้องอยากได้งบ 8-9 แสน 8-9 แสนนี่ สายตาไม่ดี ไม่เก่ง ไม่เจ๋งจริงนะครับ ไปไม่รอดนะครับ 8-9 แสนนี่ มันคนละฟีลกับป้ายแดงนะครับ บางที ถ้าเช็คจริงเก่งจริงเหมือนป๋าเหลาเหมือนเสี่ยเบียร์นี่ก็ได้ครับ รอด แต่ก็ยังว่าครับ เหมือนปีที่แล้วครับ ผมว่าผมเช็คแบบสุดๆ เลยนะครับ ผมยังเท่ากับเฉลี่ยเสียเวลาอยู่ 5 วันเต็มๆ นะครับ 5 วัน วันละ 20,000 เสียเงินไปเป็นแสนนะครับ เสียเงินเป็นแสน แทนที่ 5 วันอะ เราจะเก็บตีตื้นงานให้ได้ เพราะว่านี่ครับ <laughs> ขนาดชั่วโมงบินผม 10 ปีแล้วนะครับ มันยังมีพลาด หนึ่ง จม สอง ตอนนั้นก็ยอยท้ายเครื่องแตกขาด กว่าจะวิ่งไปเปลี่ยนโซ่ สลักโซ่หักขาด โซ่หลุดอีกครับ แล้วก็คอยกไม่ขึ้นครับ เปลี่ยนปั๊มก็ไม่จบ ทีแรกก็นึกว่าปั๊มพัง เปลี่ยนปั๊มหมดไปสองลูก ก็ไม่จบ สุดท้ายซีลกระบอกแตก หาซีลไม่มีเปลี่ยน ซื้อกระบอก ซื้อกระบอกมาก็ต้องแปลงครับ แปลงก็ต้องรถอยู่ทุ่งนาครับ กว่าจะเอาแม่แรงดีดขึ้นให้สุดครับ แล้วก็แป๊บค้ำ แล้วก็เดินเข้ามาครับ เดินมาประมาณ 2 กิโลครับ กว่าจะมาแปลงอีกเป็นวันครับ แปลงสลัก แปลงคอ แปลงอะไรอีก เหนื่อยเหมือนกันครับ บางคนคิดว่ามันได้ก็เลยสู้ ซื้อ <laughs> มีแค่คำแนะนำครับ สุดท้ายแล้วแต่คุณนะครับ เงินคุณ จะทำอะไรก็เชิญครับ บางทีก็ศึกษาดีๆ ครับ อย่าคิดว่า บางคนว่าผมเกี่ยวได้ปีละ 500 ไร่คุ้มไหม เอาตรงๆ มันก็ไม่คุ้มนะ มันไม่ได้ค่างวดด้วยซ้ำครับ แต่ก็ยังว่าครับ มันมาแล้ว มันได้ขึ้นหลังเสือแล้วพี่น้อง บางทีผมก็เอาเงินจาก YouTube ได้เงินจากการทำ YouTube รถเกี่ยวสองคัน เพื่อที่จะส่งงวดมันคันหนึ่งครับ แล้วก็ทยอยส่ง ทยอยส่งไปครับ ถือว่าลำบากครับ เหมือน FC หลายคนแนะนำบอกว่า มึงถ่ายคลิปเก่งขนาดนี้ ทำไมมึงไม่ไปถ่ายคลิป มึงซื้อรถเกี่ยวมาทำไม เขาแนะนำขนาดนี้ครับ หักแล้วดีไม่ดีต่อคันนะ แทบไม่เหลืออะไรนะครับ อย่างปีนี้เช็คไป 200,000 เช็คไป 200,000 200,000 ปุ๊บ 500 ไร่ 500 ไร่ คูณ 600 บาท 5 6 30 นะครับ นั่น เหลือหยังครับ น้ำมันก็ไม่ได้อีก มันไม่ได้อะไรครับ ถ้าบ่ใจรักอีหลี นั่นแหละครับ ถ้าไม่อดทน บางทีก็ต้องว่าเสี่ยง เสี่ยงกะปัญหาซ้ำซากครับ นาขุดนาโพน คันแทบ่บอก หรือว่าโกงไฮ่โกงนา เจอประจำครับ อันนี้ก็เล่าสู่ฟังครับ กะต่อไปนี้เดี๋ยวก็จะอัปเดตคลิปให้ลงดูทุกวันนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปิดพลาด เกิดอิหยังผิดพลาดเนาะ บ่ได้ถ่ายคลิปดนก็ระแวงกันแหละครับ ก็ให้ FC ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ไม่รู้ว่า <laughs> บางคนก็บอกว่าโดนคนกดรายงานครับ กดรายงาน กดรายงาน กดราย คนมีดีมีซังมีหยังกะคนหมั่นไส้ บางทีเราแค่พูดไม่ถูกหู พูดไม่ถูกหูคนดู ไม่ถูกหูเพราะอะไร หลายคนนะครับ ยอมรับความจริงบ่ได้ครับ รับความจริงไม่ได้ พอเอาความจริงมาพูดแทงใจดำครับ รับไม่ได้ เกลียด เกลียดช่องเราว่าเราไปติไปวิจารณ์ครับ นะ การนำเสนอตรงๆ เว้าไปตามเนื้อผ้า นั่นคือการวิจารณ์ครับ แต่ถ้าของเน่าส่ำปลาแดก <laughs> ของเน่าของเละไปบอกว่าสวย นั่นคือว่าดีครับ <laughs> มีหลายแบบหลายประเภทครับ เอ้า กะให้ FC ก็ขอโอกาส FC สู่ผู้สู่คนนะครับ อย่าเคียด อย่าขม อย่าจ่ม อย่าว่า เรานำเสนอเราก็หวังดีกับคนดูครับ ไม่ใช่ว่าเราจะถ่ายเอาแต่ยอดวิว ยอดวิวกระจุยกระจายอย่างเดียวครับ ถ้าไม่แน่จริง เราก็ไม่มาถึงทุกวันนี้ครับ เราก็ไม่สามารถแซงรุ่นพี่หลายช่องมาได้ขนาดนี้ครับ ผมว่าที่อยู่ได้ เพราะว่าผมพูดความจริง อย่างเรื่องการทำมาหาเงินรายได้ของแต่ละอย่าง ผมก็พูดให้ความจริงให้ฟังหมด หมดทุกอย่างครับ ข้อยตั๋วแต่เมียน่ะ FC เอ้ย ผมบ่ตั๋วคนเบิ่งดอก พ้อกันครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ